กานาโช ความโหดที่นิ่ง ความมั่นใจที่ขุดแนวรับวูฟจนพัง ในเกมที่เชลซีเดินหน้าไล่บทวูฟจนหมดรูป สามประตูต่อศูนย์ มีหลายชื่อที่โดดเด่นทั้งชูอเปโด เปโดเนโต หรือเอนโซเฟอร์นันเดส แต่หนึ่งในชื่อที่สร้างแรงสั่นสะเทือนโดยไม่ต้องยิงเองนั่นก็คืออเลฮันโด กานาโช ปีกหนุ่มอาร์เจนสไตล์ที่พิสูจน์ว่าความโหดไม่ได้อยู่ที่จำนวนประตู แต่อยู่ที่อิทธิพลต่อในเกม และในทุกจังหวะที่เขานั้นสัมผัสบอล เกมนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการเติบโตของทางแท็กติกของกานาโชในฐานะปีกยุคใหม่ ไม่ใช่แค่คนที่คอยเปิดบอลหรือโชว์เลี้ยงเท่านั้น แต่เป็นผู้เล่นที่เข้าใจจังหวะเกมลึกระดับโค้ชอ่านพื้นที่ได้รวดเร็วระดับวินาที และมีสมาธิแน่วแน่จนสามารถควบคุมอารมณ์ของแนวรับฝั่งตรงข้ามได้ ตั้งแต่ต้นจนจบ ปีกที่ไม่รอเกมเปิด แต่บังคับให้เกมนั้นเปิดเอง ตลอดครึ่งแรกเนี่ยเชลซีเจอกำแพง ห้า ชั้นของวูฟที่ตั้งแนวรับลึกและอัดพื้นที่ตรงกลางไว้แน่นในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง ของแกลีโอนิลออกแบบมาเพื่อปิดริมเส้น โดยเฉพาะเนื่องจากรู้ดีว่าเชลซีมีอันตรายจากการขึ้นเกมด้านข้าง แต่ในวันที่ทุกอย่างนั้นดูติดขัดกานาโชกลับคือคนที่ไม่ยอมให้เกมนิ่ง เจ้าตัวนั้นบังคับให้แนวรับนั้นต้องขยับทุกครั้งที่ได้บอล เขาไม่เล่นบอลสั้นบนซ้ายบนขวาแบบ safe ๆแต่เลือกดึงแบ็กวูฟออกจากไลน์ด้วยการจี้ตรงเข้าใส่ในจังหวะที่เจ้าตัวนั้นเร่งสปีด กองหลังฝั่งขวาของวูฟต้องถอยเพื่อถ่วงเวลา และนั่นคือสิ่งที่เชลซีนั้นต้องการกับตัวของกานาโช เจ้าตัวนั้นแนวรับเนี่ยพอเห็นว่าแนวรับของวูฟเริ่มถอย กองกลางฝั่งตรงข้ามก็ถูกบีบให้แกว่ง และนั่นทำให้ช่องตรงกลางนั้นเปิดให้เอนโซและชัวเปโดสอดขึ้นมาลุ้นยิงประตู ลูกเปิดที่มาโลกุสโตมงได้ในประตูแรก มันก็คือภาพที่สะท้อนในแบบสมบูรณ์ของการบังคับเกมด้วยความนิ่งของกานาโช กานาโชเนี่ยไม่เร่งไม่โยนมั่ว เจ้าตัวนั้นหยุดบอลก่อนหนึ่งจังหวะเพื่อดูแนวประกบ แล้วหยอดบอลโค้งไปในพื้นที่ที่แบ็คขวากับเซนเตอร์ ห่างกันเพียงครึ่งเมตร มันคือการตัดสินใจระดับผู้เล่นชั้นนำ ความเข้าใจตำแหน่งและการ control เกมแบบนิ่งราวกับมีเวลาในมือ ความพิเศษก็คือเจ้าตัวสามารถอ่านจังหวะบอลข้ามเส้นก่อนกองหลังหนึ่งวินาทีเสมอ และในหนึ่งวินาทีนั้น คือสิ่งที่เปลี่ยนจังหวะธรรมดาให้กลายเป็นจังหวะที่ทำประตูได้ และเมื่อปีกซ้ายกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของเกม หลังจากประตูขึ้นนำเกมริมเส้นของเชลซีเปลี่ยนจากแนวตั้งธรรมดาเป็นแนวรุกแบบไหลวน กันโชเริ่มหมุนตำแหน่งกับเนโต้เป็นระยะระยะ เพื่อหลอกแนวรับของวูฟไม่ให้รู้ว่าบอลนั้นมาจากไหน ในจังหวะที่เขาลากตัดเข้าใน แล้วสามารถเปิดทะลุให้เนโต้ยิงประตูที่สองของเกมได้ คือสัญญาณของความเข้าใจเชิงพื้นที่ร่วมกันของแนวรุกชุดนี้ด้วย ในเชิงสถิติเนี่ยกานาโชมีส่วนร่วมด้วยตรงกับสองประตูแรก เจ้าตัวสามารถสร้างโอกาสสำคัญหรือว่า key passes ได้สามครั้ง ครอสบอลสำเร็จสองครั้ง และสร้าง เอ็กซ์ เอ หรือว่า Expected Assist รวมกัน ศู ย์จุดห้าสี่ ซึ่งสูงสุดในเกมด้วย แต่ที่ตัวเลขบอกไม่ได้ก็คือแรงดึงดูดที่เขาสามารถสร้างไว้ให้กับเพื่อนร่วมทีม เมื่อเขาได้บอลเนี่ยผู้เล่นวูฟอย่างน้อยสองคนต้องหันมาซ้อนปีกขวาไว้ก่อนเสมอ และนั่นทำให้พื้นที่ฝั่งตรงข้าม โดยเฉพาะบริเวณครึ่งช่องซ้ายก็คือ left half space เปิดกว้างให้เฟอร์นันเดสหรือชูอเปโดแทรกขึ้นมาได้อย่างอิสระ มันคือการสร้างอิทธิพลเชิงแท็กติกที่ไม่อาจมองเห็นแต่ส่งผลจริงในทุกวินาที และสิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างก็คือกานาโชเนี่ยไม่ใช่แค่ปีกที่ใช้สปีดหนี แต่เจ้าตัวก็ใช้ความฉลาดในการหยุดสปีด เพื่อบังคับจังหวะคู่แข่งให้พลาดในจากการประกบ มีอย่างน้อย สี่ ครั้งที่เจ้าตัวนั้นชะลอบอลเพื่อรอเพื่อนเติม แล้วเลือกเปิดบอลในจังหวะที่กองหลังของฝั่งตรงข้ามเนี่ยหมดแรงเร่งสปีดกลับ นี่แหละคือความโหดที่มาพร้อมกับการคำนวณเหมือนนักล่าในร่างของศิลปิน ไฟตาในเด็กหนุ่มกับความนิ่งแบบผู้ใหญ่ อายุเจ้าตัวเนี่ยเพียง ยี่สิบ ปี แต่กานาโชเล่นเหมือนผ่านประสบการณ์ในลีกมาหลายปี เจ้าตัวเนี่ยไม่ตกใจเมื่อเจอกับการบีบ ไม่หงุดหงิดเมื่อคอร์สไม่เข้าเป้า เจ้าตัวสามารถรีเซ็ตได้ตลอดในเรื่องของสมาธิภายในเสี้ยววินาที และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวนั้นดูนิ่งกว่าผู้เล่นวัยเดียวกัน กานาโชเนี่ยเติบโตขึ้นมาจากเดิมก็แค่เป็นปีกที่อยากโชว์ของ ทุกการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวก็มีเป้าหมายเชิงทีมมากกว่าที่เจ้าตัวนั้นอยากจะเป็น ทั้งการหุบเข้าไปเปิดพื้นที่ให้แบ็กซ้ายเติม การกลับมาช่วยเพสสูง หรือการลงต่ำเพื่อเชื่อมเกมกับเอนโซ สถิติก็ชี้ว่าเขาเนี่ยเพสบอลสำเร็จไปเจ็ดครั้งในเกมนี้ ซึ่งมากที่สุดของผู้เล่นแนวรุกทั้งสองฝั่ง แปลว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้โหดเฉพาะเวลาครองบอล แต่ก็ยังดุแม้ในจังหวะที่ไล่แย่งบอล จุดเด่นอีกอย่างก็คือการเลือกจังหวะเข้าชน ในครึ่งหลังเนี่ยมีจังหวะที่เขาเนี่ยใช้ร่างกายชนแบ็คของวูฟหลุด ก่อนเปิดบอลเข้าตรงกลาง ซึ่งทำให้คู่แข่งเนี่ยเริ่มถอยมากขึ้น นั่นแหละคือสิ่งที่นักเตะอายุน้อยหลายคนยังทำไม่ได้ แต่กานาโชทำด้วยสัญชาตญาณของผู้ใหญ่ในสนาม เจ้าตัวก็ไม่ได้เล่นด้วยอารมณ์ แต่เล่นด้วยเป้าหมายต่างหาก ทุกการลากจี้คือการวางแผน เพื่อเปิดทางให้ใครบางคนได้จบสกอร์ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือแนวรุกของทีมก็ตาม และนั่นแหละก็คือเหตุผลที่โค้ชเนี่ยไว้วางใจให้เจ้าตัวนั้น ยืนฝั่งซ้ายเป็นตัวจริง เพราะเจ้าตัวคือคนที่เข้าใจภาพรวมของทีม ปีกที่ไม่ต้องยิงก็เปลี่ยนเกมได้ ชัยชนะที่เชลซีชนะวูฟเนี่ยอาจจะเต็มไปด้วยคำชมฟอร์มต่อเอนโซหรือโฟฟาน่าที่ control แนวรับจนคู่แข่งเนี่ยไม่มีแม้แต่ลูกยิงเข้ากรอบ แต่สิ่งที่ควรถูกจารึกไว้ในเกมนี้ก็คือการที่กานาโชเนี่ยกลายเป็นหัวใจของปีกซ้ายของเชลซีอย่างสมบูรณ์ เจ้าตัวคือปีกที่ไม่ต้องยิงในการที่จะสร้าง Impact ต่อเกมได้ การสร้างช่องว่าง การดึงประตู การดึงคู่แข่ง หรือการเลือกจังหวะเปิด การเพชรบอล และการจุดประกายเกมรุกเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้คือองค์ประกอบที่ทำให้ทีมเนี่ยเล่นได้ไหลลื่นและมั่นใจมากขึ้น และในยุคฟุตบอลที่สมัยใหม่เน้นระบบมากกว่าตัวนักเตะ กานาโชเนี่ยกลับแสดงให้เห็นว่านักเตะคนเดียวก็ยังสามารถเปลี่ยนโครงสร้างของเกมได้ทันที ด้วยความโหดที่สงบเยือกเย็น มั่นใจไม่มีโอ้อวด และสัญชาตญาณที่ถูกหล่อหลอมจากเลือดนักสู้แบบชาวอาร์เจนสไตล์ และการที่เขายังรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไปเนี่ยเชื่อได้เลยนะว่ากานาโชเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่ชื่อที่อยู่ในรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของเชลซี แต่จะเป็นชื่อที่ทีมคู่แข่งนั้น ต้องอาจจะวางแผน เตรียมแผนเพื่อกิจจากลักษณะเพื่อรับมือกับกานาโช เพราะนี่เนี่ยไม่ใช่แค่ปีกที่สร้างความอันตราย แต่เจ้าตัวสามารถมอบอำนาจในการ control เกมให้กับทีมได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เจ้าตัวนั้นสัมผัสบอล และนี่คืออเลฮานโดร กานาโช